คือหลายครั้งหนูก็ยอมรับว่าหนูหมด passion แบบ มีแบบหมด passion ไปบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่า คือหนูรู้สึกว่า อาจจะเพราะเจอการกระทำบางอย่างที่จากคนรอบข้างหรือว่าเจอมาอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกแบบ เหนื่อยแล้วก็หรือว่าเราไม่เหมาะกับการเป็นไอดอลตรงนี้ เอาจริงๆหนูถ้าพูดเปิดใจพูดตรงนี้เลยนะคือ หนูอะ ไปทำงานอินดี้แคมป์ใช่ไหม แล้วหนูเหมือนแบบ ไปโฟกัสกับตรงนั้นมากไปอ่ะแบบ พอกลับมาเป็นไอดอลหนูรู้สึกแบบ มันโฟกัสไม่ถูกแล้วมันแบบไขว้เขวมากๆเลยอะ คือหนู เอาตรงหนูรู้สึกว่าหรือหนูว่าหนูจะชอบการเป็นศิลปินเดี่ยวมากกว่าแบบ มากกว่าการที่มาเป็นแบบ ไอดอลตรงนี้แต่ว่าหนูก็ รู้สึกว่าหนูเริ่มต้นมาจากการเป็นไอดอลหนูก็ต้องแบบรับผิดชอบในหน้าที่ตรงนี้ด้วย แต่ก็คือหนูก็อยากมีโอกาสทำงานนอกแล้วก็อยากจะทำงานอื่นๆบ้างที่แบบไม่ได้เป็นไอดอลมั้งแล้วหนูรู้สึกตื่นเต้นที่แบบได้ทำมันอะไรเงี้ย ใช่แล้วหนูก็ ค่อยเขวไปบ้างแล้วก็อาจจะแบบ อืม เอออะแบบ <laughs> เนี่ยเออไปบ้างลอยไปบ้างแบบ ไม่ได้โฟกัสตรงนี้ให้มากพอแต่ว่าทุกคนคือ ทำให้หนูอะ รู้สึกว่ามี passion ในการแบบ เป็นไอดอลตรงนี้อีกครั้งอะไรเงี้ย ใช่รู้สึกว่าพอกลับมามองอะ คือทุกคนแบบอยากยังอยากเห็น หนูในแบบ หน้าที่ตรงนี้แล้วก็อยากเห็นหนูแบบทำตรงนี้อยู่ ทุกคน จะร้องไห้ ใช่หนูรู้สึกว่าทุกคนยังอยากเห็นหนูเป็นตรงนี้อยู่แล้วก็ อืมเอาเป็นว่ามันแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วหนูก็รู้สึกว่า หนูกลับมามี passion ได้เพราะทุกคนอะไรเงี้ยอืม แล้วช่วงนี้หนูคือหนู sensitive มากทุกคนคือแบบ หนูเครียดมากใช่ไหมแบบว่า <laughs> หนูเครียดมากใช่ไหมทุกคนแบบว่า หนูต้องเรียนด้วยอะไรเงี้ย หนูก็แบบ รู้สึกทำหน้าที่ตรงไหนไม่ได้ดีเลยอะแบบ หนูก็ต้องทำงานด้วยเรียนด้วยอะไรเงี้ยหนูก็ต้อง เป็นไอดอลด้วยแล้วก็ต้องแบบทำงานหลายอย่างอะไรเงี้ยใช่ปะหนูก็เครียดมากอะ หนูไม่รู้ว่าหนูต้องหนูทำได้ดีตรงไหนบ้างไหมอะไรเงี้ย พี่ฟอหนูไลฟ์นะ <laughs> ใช่หนูก็แบบเลยหนูก็เลยแบบ drop เรียนแล้วแบบปรึกษาพ่อแม่ไปใช่ไหม จริงๆหนูก็แบบอยากเรียนให้จบเพราะหนูมีเป้าหมายว่าหนูอยากเรียนจบพอดีแบบถ้าหนูหมดสัญญาอะไรเงี้ยหนูอยากเรียนจบพอดีอะไรเงี้ยหนูมีเป้าหมายของหนู พี่ฟ้าหายคีราหายไปไหนก็ไม่รู้
น่าจะอยู่ตรงข้างม่าน
ขอบคุณมา
ทิชชู่นะเพื่อน
ก
Are you okay?
I'm fine พยายามจะไม่ลองแหละ
น้อง ลองดมเหรอ
ฮะเรื่อง
ลองดม
แบบเรื่องเรียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ หนูก็เลยแบบไม่รู้ว่าหนูต้องโฟกัสตรงไหนก่อนอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็เลยคิดว่าอยากจะแบบตั้งใจทำงานแล้วค่อยกลับมาเรียน
อืม
อืม
เอาทิชชู่ไว้ตรงนี้นะ
ขอบคุณมาก
อือฮึ นี่ไงกินแล้ว
โอ้ <laughs> ตอนแรกหาคีราไม่เจอ แล้วหนูก็แบบ ไม่อยากแบบสนใจคำพูดคนอื่นมากอะไรเงี้ยแบบคือเขาไม่รู้เหตุผลจริงๆด้วยซ้ำว่าทำไมหนูแบบ ถึง drop อะไรเงี้ยอืม หนูก็เลยแบบไม่อยากให้แบบไปพูดลับหลังเลยอะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบ เลือกที่จะมาพูดกับทุกคนตรงๆมากกว่าว่าเออ หนูแบบ drop เรียนอะไรเงี้ย ใช่ โอเคพอแล้วเดี๋ยวมัน <laughs> จะดราม่า ทุกคน อย่าเพิ่งพูดอะไรซึ้งๆนะมันซึ้งเกิน ใช่หนู sensitive มาก คือหนู call กับแม่คุยโทรศัพท์กับแม่ใช่ไหมหนูก็แบบร้องไห้เพราะแบบคุยเรื่องเรียนอะหนูร้องไห้แบบหนูแบบไม่รู้ว่าแบบ ต้องทำไงถึงจะแบบเรียนไหวขนาดนั้นเลยเพราะว่าครั้งเทอมที่แล้วหนูบินแบบไปกรุงเทพไวมากแล้วหนูอะ เหมือนแบบพยายาม พยุงเรื่องเรียนแบบให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยแต่มันก็แบบ คือมันจริงๆมันก็มีปัญหาแหละคือมันมีวิชาหนึ่งที่หนูลงแบบย้อนหลังใช่ไหมแบบส่งคำขอไปเรียนแบบ วิชาหนึ่งแบบส่งคำขอไปทีหลังคือมันปิดลงทะเบียนแล้วหนูก็ส่งไปแล้วหนูอะ ไม่รู้ว่าหนูแอดติดไหมอะไรเงี้ยคือเขาแบบไม่ได้ส่งอะไรมาให้หนูเลยแบบไม่ได้เพิ่มหนูเข้าในทีมไม่ได้แบบ คือแบบไม่มีสัญญาณอะไรมาเลยแบบในตารางเรียนก็ไม่มี แล้วก็หนูแบบเหมือนหนูจ่ายตังค์ใช่ไหมจ่ายค่าเทอมมันก็ไม่มีวิชานั้นแล้วอยู่ดีๆอ่ะมันก็เพิ่มสำเร็จไว้ทุกคนแบบวิชานั้นมันเพิ่มเข้ามาโดยที่หนูไม่รู้ตัว แล้วหนูก็แบบไม่รู้ไงหนูก็เลยไม่ได้ไปเรียนเพราะหนูไม่รู้ว่าหนูเพิ่มได้อะไรเงี้ยเพราะว่าแบบเขาบอกเขาส่งเมลมาแล้วแต่หนูไม่เห็นอ่ะ หนูก็เลยพยายามที่จะแบบ ติดต่อเขาไปแล้วก็พยายามให้คุณครูช่วยอะไรเงี้ยแต่เขาว่าช่วยไม่ได้เพราะว่ามันแบบมันเป็นระบบเขาอะไรเงี้ยแล้วมันทำอะไรไม่ได้หนูก็เลยแบบ ต้องแบบอันนั้นไปฟรีๆอะแบบเสียเกรดไปฟรีๆแบบเกรดมันก็ลดอะไรเงี้ยแล้วถ้าสมมติว่า หนูไม่ได้กลับมาเรียนอย่างเต็มที่หนูก็แบบเสี่ยงอะทุกคนหนูก็เลยแบบ อยากโฟกัสที่งานก่อนอะไรเงี้ย ไม่งั้นเกรดหนูมันจะยิ่งแบบตกไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย ประมาณนั้น